กัน
อืม อ่า อ่า
นี่บ่ล่ะ
เดี๋ยวเฝ้านั่งได้บัด
ได้ได้ได้อันนี้ล่ะ
ฮะ
ได้กินยาแล้วก็ได้ไปจังสีน้ำมูกได้แล้วตอน
โอ้ยมันก็ดีนะตัวบัด
นั่นบางคนสิออกพรรษาน่ะ
เอ อพูดนะ
คุณน่ะไป
เออ
บวชเขาซี่สามคืนพุ่น
เออ
อืมสุดท้าย
อลังการเนาะตัวไปน่ะ
เอ้ย
บ้านน้องแค่น้อยขึ้นหมดบ้านบ่
<laughs> เอ้าผู้ได้เห็นกาเจ้าคือยางได้ไว้แท้พุ่นน่ะ
เออ
คุณเป็นคือไปบ่ได้สั่ง
เออ
ยังหลายคนอยู่ไปบ่ได้อยู่บ้าน ผู้ชายผู้หญิง
เขาเจ้าว่ากินเขาเจ้าก็ไปบ่ได้พี่น้องแม่ละ
แม่น
โยกไปจังซั่นตัว
โอเค เอากินน้องก็ไปได้
บ้าน บ้านดอนนกซอม เขาเจ้ามาถามอยู่เขาเจ้าโทรไปเอาบ่
ดอนมาซ่อม
ถามแม่ถามแม่อยู่
ต้องซ่อมพุ่นบ่แม่
จ้ะนี่นี่ทางบ้านหัวจะแบกนี่ฟังหัวจะแบกไปนี่
โอ้ฝากว่าเฮาจะแบกไว้หั่นติ
ไปล้างมือก่อน กินข้าวบ้านกินมือ น้อง น้อง มาเด้อมาเบิ่งยาดี
มาเด้อมาเด้อ
กูเดี๋ยวมามาเบิ่งดู
อีพ่อนี่ใส่ตู้เย็นน้ำเด้อกินแล้วใส่ตู้เย็นด้วยครึ่งแก้วก่อนอาหารเช้าเย็น
อืม
ไอ้แม่มาเว้าบัดผมสิ เว้าผมสิถามเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่กับน้องได้บุญน้ำกันได้หลาย
เมื่อคืนนี่นอนฟังอยู่เพิ่นเอิ้นเอิ้นอันนั้นจะดอนนั่นหมู่กันเด้พญวัฒน์น่ะ
เออ ครับ บ่
หมู่เดียวกัน
โอ้
จะดอน
มื้อนี้ผมมาหาอีแม่อีแม่บุญสาร บ้านหนองแค้นน้อยตำบลบุงค่าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับหมู่ใดก็แม่นี่บ้านว่า
หมู่สิบเก้า
หมู่สิบเก้าติ อีแม่เป็นอะไรขึ้นได้กินยากระใสเส้นกับดาว
ตื่นมาเหมือนนั้นวิ่งวิ่งแล้วก็นักงอนแล้วก็สวยมากก็เที่ยงแล้วก็ มื้นแล้วตีมือเอ้า
อืม
นอนเต็งแขนเต็งมือเจ้าของบ่บอกกับลูกไผ่
อืม
มันคือมื้นบ่เศร้าว่าซั่น มื้นบ่เศร้าแม่ก็เลยว่า พาแม่ไปหาโรงอนามัยแนวซั่น
ไปหาหมออยู่อนามัยบ้านเฮาเนี่ย
บ้านเฮานี่
อืม
มานี่โรงอนามัยหมออนามัยว่าห้วย อาการแบบนี้มันต้องไปหาหมอเร็วๆเด้อซั่น หมออนามัยบอก แต่บ้านนี้ก็เข้ามาบัดเข้ามาแล้วก็มาพากันไปแล้วบัดไปหาหมอเลิง
ครับ
ไปเลิงกับบ่ ไปหอดจักโมงห้าโมงบ่ไปหอด
หาโมงเช้าหาโมงแลง
โมงแลง
อ่า
ก็ส่งยโสโลดแล้วทันทีหรือบ่ได้จังไดให้แต่ว่าเขาน้ำเกลือให้ไปฮอดยโสเลย
ไป ไปฮอดยโสเขาว่าอีแม่เป็นหยัง
ไปตรวจเที่ยที่แล้วจนห้าทุ่มจังหู
ว่าเป็นหยังบัด
เส้นเลือดตีบในสมองเขาว่า
เส้นเลือดในสมองตีบ
เออ
เออบัดนี้อาการอาการเส้นเลือดในสมองตีบมันเป็นจังไดบัดอาการนี้แม่
ห่วยมันก็ไปหอดยโสมันติงบ่ได้แล้วมันลอยเลยมันลอยมันติงบ่ได้แล้วนี่
ลอยข้างข้างขวาเนี่ย
เบิดนี่หอดหอดอนุญาต
อืมตายไปมันเอาไป
หอดตีนเอ้ยเป็นเบิดแล้ว แม่ว่าตายคักๆคืนบ่น้อบาดนี้ว่าซั่น
เออ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาล
เออ
เขาก็มาเอาเลือดไปตรวจให้เที่ยหนึ่งมีสองเที่ยเท่านั้นเขาบ่ให้ฉีดหวานฉีดยาบ่เฮ็ดหยังให้ดอก
เออ เออ
เดี๋ยวสองคืนบาดนี้เขาเลยว่า เดี๋ยวสองคืนแล้วเมื่อใดเราย้ายว่าซั่น คิดว่า แม่คิดว่า บ่เซาเขาคือให้เมื่อว่าซั่น
เออ
เขาคือเก่าอยู่บ่ทันเซาเขาคือให้เมื่อ
แขนกระตีแขนกระติงบ่ได้
แต่อยู่เรื่องไปฮอดก็ยังว่าติงได้เขามางัดคองัดหยังกะกะนี่ของเขาอยู่หมอเขาให้กำนี่ยังไปฮอดยโสนี่มันสิเฮ็ดหยังบ่ได้ก็กำก็บ่เข้าแล้วมือนี่
เออ เออเออ
เอองัดคอเขาก็บ่ได้แล้วว่า
เออ
ในสองคืนแล้วเขาส่งมาบ้าน เขาว่าให้มาบำบัดอยู่บ้าน
เออ เออ
เออเป็นแม่บำบัดอยู่บ้านแล้วก็ แต่ แต่ยาหมอจัดให้นี่ก็ให้กินคือเก่าเขาว่าก็กิน
มานอนอยู่บ้านนี่อีแม่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้
กินข้าวได้บ่
ได้ก
กินข้าวได้อยู่
ินข้าวก็ได้ แต่ว่าปากบ่ทันเบี้ยวทันหยังบ่ทันเบี้ยวทันหยังลิ้นก็บ่ทันแข็งเขาสออยู่
เออ กินข้าวได้อยู่ ลูกลูกไปป้อนอยู่บ่
กิน บ่บ่ทันบ่ได้ป้อนเด้มาก็กินเองอยู่
เออกิน เออไปห้องน้ำห้องในได้บ่บัด
กินแต่ว่ากินข้างซ้าย ไปก็ส้มไป
เออ อ๋อ
ลูกเต้าส้มไปจับขี้แร้หามไปสองคนหมดแล้วจังใดเนาะ
อาบน้ำไปบัด
เอา เอานั่งกับเขาแล้วอ่ะให้เขาเอาอันนั้นมาแต่น้ำหมอมาให้นั่งนะแบบแบบแบบคนป่วยนั่งนะ
เออเออ
แบบคนป่วยนั่งเหี่ยวก็ไปซื้อเลยไปซื้ออยู่เรื่องให้แม่เหี่ยวตัวก็ได้ก็บ่ได้อันนี้น้ำหมอบ้านอนามัยน้ำบ้านเฮาดอก
เออ เออ เออเป็นอยู่โดนปานใดบัด
ไว้ เป็นในจักมือจังได้โทรเอายาน่ะก็บ่โดนเด้
อืม
อืมก็มาก็เด็กเด็กคุยกับเจ้าอยู่ว่ามาวัง
มา
มาวันที่เจ็ด
ได้ยินวิทยุแล้วก็คุยกันตัวบาดนี้
อืม
ฟังรายการบ่าวไทน้อยนี่
ไม่ฟังมาประจำ
เออฟังแต่ก่อนเป็นนั่นแล้ว
เว้ยฟังแต่พี่กายก่อนนี่ก็สอง
ฟังแล้วบ่เศร้า
เออ
ปีแล้วฟังอยู่จังซั่น
หรอก
เออ
บัดนี้แม่เราว่า สูซั่นยาเบาใส่น้อยอันกินนี่คือคือโรคกูแท้เพิ่นเว้ามานี่คือกันกับโรคกูแท้ฟังผู้ใดก็คือกันแท้
ครับ
แม่บ้านน้องคำศรีนี่แฮงฟังคักนี่เราแฮงเป็นหลายนี่
เออ ไม่ใช่แดง
เอ้ยเป็นยายแดง แฮงเป็นหลายเพิ่นก็เพิ่นก็เศร้านะ
ครับ
แฮงเป็นจักปีบ่เราว่ามันสามสิบปีเออสามสิบปีแล้วเราว่า
สามสิบปี อ่า
รถเศร้าว่าซั่นเอามาเป็นตะงึดไปเอามาให้กูกินอยู่สูว่าซั่น
อ่า อ่า
ก็โทรเอาแล้วก็เอามาส่งแล้วก็กินโลด
บ่าวไทน้อยมาหาอีแม่นี่บ่าวไทน้อยว่าเอออีแม่กินหมดสามคนนี้ก็เศร้าดอก
เออ
ดีใจหุ่มบ่ตอนบ่าวไทน้อยมา
โอ้ยดี ดี
เออ
ดีใจอยู่ว่าเจ้าของสิได้กินยาก็ว่าสิเศร้าเนี่ยก็ก็ไข้ดี กินแล้ว
กินหมดจะขวดจังหูว่าเจ้าของเออเริ่มติงได้แล้วเออกูสิเศร้าแล้ว
ไว้ กินขวดนึงมันก็มันก็บ่ทันเบิดแต่ว่ามันก็ติงไปเรื่อยๆได้น้ำน้ำมือน้ำเว้นขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นจังซี่นะ
เออ เออนับหนึ่งนับสองนับสามขึ้นแล้วสิค่อยไปได้ติ
นั่นแล้วมันมันก็ไข้แห้งขึ้นแห้งขึ้นมีแห้งมามีแห้งมาแต่ละมื้อนั่นน่ะ
เออ เออ
ก็สิว่าแต่ก็เอามากินกินแล้วก็ ปลาใหม่แล้ว ยาก
หมดจะขวดจังปลาไหม
มันปาได้ตั้งแต่ขวดที่สองแต่ว่าเขาลวงบ่อยากให้ปา
โอ้ย
อย่าไปปาได้ย่านล่มอย่าไปประมาทปานนั้นนี่แม่สั่นลูกชายว่าจับไม้ได้ไปทางไหนก็ได้
เออ เออ เออ
ป่านนี้ย่างไปเรียนน้ำมูกก็เข้าไปให้จับให้ถือไปอยู่นี่
อืม
ถือไปก็ถือไปกับบ่เท่าแล้วมันบ่เซ่บ่หยังเลยมันก็
อืม หมดสามขวดว่าไปเล่นน้ำหมู่
โอ้ยไปได้แต่สองขวดพุ่นแล้ว
โอ้บ่ใจคัก
ไปเล่นได้แล้วสองขวดบ่อันเบิดนั่น
เออ
อันถ้าพ่อเอามาสุดสองถ้าพ่อนี่ก็เอาขวดนึง
เออ
เออเพิ่นก็ให้เพิ่นเอาไปกิน
เออ
กินบ่ทันเบิดบาดนี้เอายาข่อยเบิดแล้วเด้โทรเอาเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นว่าวันจันทร์อังคารสิมาซั่น
เออ
เพิ่นก็เอามาให้เพิ่นกินบ่เบิดยังอยู่ขึ้นก้นขวดค่านี่
ครับ
เพิ่นก็บ่เห็นบ่เพิ่น บ่ที่ดีเดียว
อืม
หลานสาวมื้อนั้น หลานสาวอยู่เงี้ยนี่ล่ะไปโรงเรียนอยู่ชั้นปหนึ่ง
อืม
ย่าเพิ่นว่า หน้าย่านี่คือย่าอมอีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าเอาย่าบ่ได้อมหยังนี่ล่ะ
อืม
หน้าย่าคืออ้วนมันว่าน่ะผู้น้อยๆน่ะ
เออเออ
หน้าย่าคืออ้วนว่าซั่น อ้วนย่าอ้วนบ่ล่ะย่าแย่งแวนมันเจ้าของก็ว่าเจ้าของปกติดีอยู่
ความรู้สึกแบบนี้แม่หลังจากที่กินยากระใสเส้นเก้าดาว
อืม
หมด สองชุดแล้วเนี่ยนะคือตอนนี้หมดสองชุดแล้วเนาะ
อืม นั่นแหละ
อีแม่มีความรู้สึกไง
ก็มันก็มีแห้งน่ะแหล้วในใจในใจก็ว่าเจ้าของสิเศร้าได้บาดนี้
ซ้ำซ้ำซ้ำเกิดไหมมั้ย
เออซ้ำตายเกิดไหมเขาเจ้าถามมื้อเช้าเนี่ยครูมาบิณฑบาตก็ย่างไปใส่บาตรเพิ่นก็ว่า เป็นข้างใดยกแน่เป็นข้างเป็นข้างนี้แล้วอาจารย์ก็ไปใส่บาตรเพิ่นก็ถามว่า ไปใหม่ๆอ่ะยกได้ซ้ำไหนยกได้เออไข้แล้วเพิ่นนะ มื้อเช้านี่ยกเพิ่นเบิ่งสุดแขนแน่ดีแล้วบาดนี้เพิ่นว่าแม่ครูมาบิณฑบาตมาไปใส่บาตรเพิ่น
เออ เออ
หรือจะเป็นข้างใดแม่ยาย ก็เป็นข้างขวาเป็นเบิดฝ่ายผีมือมันจะเป็นเบิดฝ่ายว่าซั่นแม่ว่า เออดีแล้วล่ะบาดนี้เพิ่นว่า
ซุ่มลูกซุ่มเจ้าซุ่มลูกซุ่มเต้าเห็นในแม่กลับขึ้นมาปกตินี่ลูกเต้าดีใจบ่
อืม เออ ห่วยเขาก็ดีใจตัวเนาะ <laughs> ดีใจแล้วลูกเต้าก็ได้ได้นั่นได้นี่เขาก็มาให้กินลูกเต้าก็ได้
เออ เออกินข้าวแซ่บบ่แม่บัด
แซ่บกินข้าวน่ะบ่มีว่า
มีแห้งใจนอนหลับบ่
นั่นล่ะว่าสิเจ้าของสิเจ้าแล้วมื้อเช้านี่เขาก็โอ้อันยาคูนี่ก็เว้าอยู่ใส่บาตรสองวัดอยู่แถวนี่
เออ
วัดมาสุดท้ายเพิ่นล่ะว่าพอออกเพิ่นมานำนี่โอ้เจ้าซ้ำตายเกิดใหม่เนาะซั่นเขาเจ้าว่า
เออ เออ
มาใหม่ๆเจ้าติงก็บ่ได้เนาะแม่ยายบุญเพิ่นว่าอันพ่อใหญ่มานำรถมานำยาคูนี่
เออ
ซ้ำตายเกิดใหม่บ่เจ้านี่หัวข่อยก็ปานนั้นแล้วข่อยก็ดีใจดีใจข่อยทั้งอย่างข่อยบ่เศร้าซั่นดอกว่านำเพิ่นน่ะ
เออ เออ
ข่อยย่านข่อยบ่เศร้าปานนี้คือสิเศร้าอยู่ดอกเนาะห้วยเศร้าแหเพิ่นว่า
อืม
ย่างได้ปานนี้บ่เศร้าสิเฮ็ดจังไดบุเว้ยเพิ่นว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่แดง
<laughs> สรุปแล้วคือไปหาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลยโสธรเนี่ยเขาสรุปคุณหมอสรุปว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
อืม อืม เป็นเลือดในสมองตีบ
กระตายไฟ
เป็นเงยตายไป
เออตายไฟตายข้างขวา
เพิ่นว่าเมื่อบ้านนี่ สามเดือนจังสิฟื้นยายเขาบอกว่าจังซี่
โทษที
สามเดือนจังสิติงได้
เออ
โอ้ยน้ำตาตกทั้งท้องพู้นแหล้วว่ากูสิเศร้าอยู่บ่
อืมที
กูสิบ่ตายปาลูกปาผัวบ่ว่าซั่น เออโอ้ยโอ้ยไห้พุ่นแล้วห่วยมาเฮียนย่านเจ้าของบ่เซา
เออ
อืมนี่ไห้พุ่นแล้วคันเข้าบ่อน
อิจฉาเขาเจ้าว่าเขาเจ้าย่างไปได้มาได้เลยอีแม่เห็นเขาเจ้าเจ้าของนอนอยู่นี่
ไม่ ไม่ เห็นเขาเจ้าไปหาอย่างหากินหมู่ไปเก็บเห็ดเก็บหอยเอิ้นใส่โอ้ยอยากไปนำเขาเด้พอ
เออ เออ
กูไปเก็บเห็ดกูมื้อบางเห็ดปวกว่าเดี๋ยวเท่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ยังไปอยู่
เออ
ไปไปไปสั่นผู้ลางคนว่าหมู่กันนี่ล่ะ
เดี๋ยว เออ เออ
ยายบุญเพิ่นว่า ยามมื้อเช้านั่น
เออ
เอาขามาแก้น้ำหมอกเนี่ยให้มันย่าง
<laughs>
<laughs> เอาขามาแก้น้ำหมอกให้หัวเข้าแข็ง <laughs> เขาว่า
เออ
โอ้ยมาจับขี้แร้เฮาแก่เนี่ยเฮาอยากแก่อยู่บ่มีผู้จับแก่จักเที่ยนั่นน่ะ
เออ
บ่บ่แก่ก็สิบ่เซาแน่บ่ว่าเฮาก็มีแนวกินแนวแก่เฮาอยู่เด้ว่า
เออ
กินอีหยังเขาว่าห้วย
เออ
ยาเฮาก็ได้กินยาดีอยู่เด้ว่าบ่าวใส่หน่อยมาส่งสองเที่ยแล้วท่านว่าว่า
เออ
บ่าวใส่หน่อยมาส่งสองเที่ยแล้วเฮาก็สิเซาญ้อนยาเพิ่นนี่ตัวซั่นเนาะ
นี่แม่เงินบ่บัด
โอ้ยก็เงิดล่ะเนาะ
เงินตัวเนาะกิน
เงิดตัวว่าเจ้าของสิไปบ่ได้พุ่นเนาะ
เอ้ากินเท่าใดได้กินอัน
อืม โอ้ยได้ยินว่าทางนั้นเซาทางนี้เซาดีใจว่าซั่นเด้บาดนี้
ครับ
แต่หมู่เพิ่นยังเซาหมู่เพิ่นเป็นหลายปีเพิ่นก็ยังเซา
อืม
ผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นเท่านั้นปีผู้นี้ปีพ่อใหญ่ยังเมื่อคืนนี่เจ้าว่าว่าสิไปส่งอยู่นะ
ครับ
พ่อใหญ่บ้านนั่นทางฝากเสพุ่นว่าฝากเลย
เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่ป้อม
เออพ่อใหญ่ป้อม
อ่าแล้วก็ยังไข่ยังไงก็
คือว่าพ่อใหญ่ป้อมบ้านพ่อใหญ่ป้อมบ้านเฮานี่เด้
เออ
จักปีก็บาดนี้เล่าน่ะ
อ่า
เราจักปีละบุเราแก่แล้วเด้นั่นก็ได้
แม่นเนี่ย อ่า
ว่ามันพ่อใหญ่ป้อมนี้เนี่ยเราก็เฒ่าแล้วนี่เราสิพ่อร้อยปีแล้วอีกปีหน้าเราก็พ่อร้อยแล้วก็เราก็ไปบ่ได้ดอกกันนี่
เออ เอาบัดนี้ สุดท้ายนี่ให้แม่แบบให้แม่บุญให้แม่บุญสารบ้าน
อืม
อ่าน้องแค่น้อยตำบลบุงค่าเพิ่นลงหน้าบอกเนี่ยผู้ใดที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นไตไฟคืออีแม่นี่
เออ เออ
บอกเขาเจ้าได้เอาบุญนำกัน
และผู้ได้เป็นคือข่อยเป็นคือแม่บุญสารบ้านน้องแค่น้อยนี่ก็ไปเอามากินเด้อยาสตรีเก้าดาว ดีดีกินแล้วก็ดีว่ามันดีกับหมอง
ยากระใสเก้าดาว
เก้าดาว อันกินแล้วก็เศร้ามาเลย
ครับ อ่า
หมอโรงพยาบาลเพิ่นว่า สามเดือนคำว่าเศร้าสามเดือนก็อีกปีนึงโอ้ยพอหลุด จะใครยังห้องย่านจะ
ใจใจไปยุ่งกับโปรตีนเพิ่น
อีกปีนึงได้ย้ายว่าซั่นหมอโรงพยาบาลยโสคันปีนึงนั่นดีบ่ดีย้ายสิบ่เศร้าเลยก็ก็ว่าได้เขาว่าจังซี่โอ้ยก็ย่านแหล้วเนาะคัน
เออ น้ำตาตกในหมดละติ
ไม่คันบ่เศร้าสามเดือนนี่ห้อยตายคักๆว่ะ บ่เศร้าอีหลีคันว่าสามเดือนบ่เศร้าอันนี้บ่ทันพอ อาทิตย์จะมาฮอดบ้านเนี่ยกินยามันก็ไปได้อยู่ดิ
เออ เออ
อืมก็ทั้งบีบทั้งนวดอยู่
ดีบ่บัดแม่
ดี ดีหลาย
คุ้มบ่แปดร้อยห้าสิบ
นวด ปุ่มบ่ได้เสียดายดอกมันดีอยู่
เออปานนี้ก็อีแม่ก็กินไปเรื่อยๆได้อแม่เด้อ
อืม ไปเรื่อยๆล่ะ
กินเป็นยาอายุวัฒนะกินไปเรื่อยๆได้อแม่เด้อ
<laughs> แล้วผู้ได้เป็นคือนี่เส้นเลือดตีบในสมองตีบเป็นรอยจนตายไฟหมดละไป
อ่า
เออก็ยังคืนอยู่เด้
อ่า
บ่าวเท่าหน่อยมาผัว
ครับมื้อนี้ขอบคุณอีแม่อีแม่บุญสารกับอีพ่อเนาะที่มอบประสบการณ์ดีๆอีพ่ออินแปงมันบ่
อืมอีพ่ออีพ่ออินแปง เออ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อินแปงนะจ๊ะ จ้าสาธุ
เอามาใส่เอาอีก มีเท่านี้เลย
พันพันเท่าใดก่อ
พันเจ็ดร้อย
สอง สองชุดนี่
แอน อ่า
เตรียมไว้ต้องเตรียมไว้ถ่ายเป็น
กินน้ำกันแบบ
กินน้ำเย็นเย็นแน่
เดี๋ยวไม่ทาแต่ว่า
เตรียมไว้
ว่าถึงมาเลยก็ได้
โอ้โอ้โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้ยดีใจนะแม่แม่เอ้ย
แล้ว
อืม